สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องเพื่อนๆทุกคนเด้อจ้าพบกับสถานียายหวีสวีเดนจ้าสำหรับคลิปนี้ยายหวีสิพาพี่น้อง มาออกกำลังกายแบบ cardio จ้าทั่วร่างกายสิเต้นแอโรบิกเด้อจ้า ยืดเส้นยืดสายหลังเลิกงานเนาะจ้าเพราะว่าทุกๆมื้อยายหวีก็เลิกงานมากะหอบสาดหอบเสื้อไปเฝ้าพี่น้องไปเป็นกำลังใจพี่น้องทุกคน มื้อนี้ยายหวี ขอออกกำลังกายจักหน่อยก่อนเด้อจ้า ไปออกกำลังกายนำกันเลยจ้า
Yeah, yeah, yeah. Yeah, yeah, yeah. Yeah, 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 yeah. เพชรผมวิบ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 เพลงผมฮิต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 พวกผมแม่ง fucking lit Man she loves my drip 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 เพชรผมโคตรวิบวับวิบวับผู้หญิงอยากจะเข้ามาจับเยอะจนผมปวดขมับ Man she loves my drip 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 drip
She said I'm lit. She loves my drip. She wanna kiss. I fuck that bitch. I take her on a trip. I buy expensive shit. She told my chick, she อยากเป็นกิ๊ก
มึงดูอยู่แล้วนะว่ากูนั้นมีอะไรแต่พวกกูถามนั้นกูบอกว่าไม่เท่าไร ลองมองดิสร้อยทองมันกองดิแหวนเพชรนาฬิกากูไม่ได้ยืมใคร อยู่วนมาเป็นประจำแบบนี้ ชีเลยจะมาจับและก็อยากจะสามทีไม่เห็นจะเป็นอะไรเลยกูแค่อยากจะให้เธอมีชีวิตที่สุขสบายอยู่กับพี่ไม่เพชรผมวิบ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 เพลงผมฮิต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 พวกผมแม่ง fucking lit Man she loves my drip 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 เพชรผมโคตรวิบวับวิบวับผู้หญิงอยากจะเข้ามาจับเยอะจนผมปวดขมับ Man she loves my drip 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 drip
She said I'm lit. She loves my drip. She wanna kiss. I fuck that bitch. I take her on a trip. I buy expensive shit. She told my chick, she อยากเป็นกิ๊ก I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  จะมาเน็กเยอะเธอน้องเย็ดพี่ไม่เย็ดนะ But you boy don't get no Bitch when I said I make wet no yeah Yeah กับมึงชีบอกชียังไม่เจ็บ ชีโดนกูไปหลายทีชียังไม่เข็ด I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  Look at my dress, it's so bright, shining from day to night. น้องจะไปเล่นสเก็ตกับพี่ไหม
เพชรผมวิบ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 เพลงผมฮิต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 พวก ผมแม่ง fucking lit Man she loves my drip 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 เพชรผมโคตรวิบวับวิบวับผู้หญิงอยากจะเข้ามาจับเยอะจนผมปวดขมับ Man she loves my drip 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 drip
She said I'm lit. She loves my drip. She wanna kiss. I fuck your bitch. I take her on a trip. I buy expensive shit. She told my she อยากเป็นกิ๊ก
เรื่องเธอนั้นไม่นานไม่เข้าใจทำไมเธอต้องรีบกลับอยู่ตรงนี้ก็ไม่มีทางเธอยังมีพลังอยู่ในห้องครัวใหญ่มาครับผมได้ครับถ้าคืนนี้คุณจะไม่หลับไม่มีรถให้ผมไปรับเรียกแล้วมาเดี๋ยวผมให้ตังค์ตอนนั้นพวกกูไม่ติดพวกมึงนั้นยังไม่ติดมึงไม่ได้แบงค์ยี่สิบเดี๋ยวกูให้ดูแบงค์พันกูพูดอะไรมาไม่คิดมึงเดี๋ยวพวกกูไม่ติดตอนมึงเป็นอย่างนี้เลยไม่อะไรมา
เพชรผม
วิบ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 เพลงผมฮิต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 พวกผมแม่ง fucking lit Man she loves my drip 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 เพชรผมโคตรวิบวับวิบวับผู้หญิงอยากจะเข้ามาจับเยอะจนผมปวดขมับ Man she loves my drip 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 drip
She said I'm lit. She loves my drip. She wanna kiss. I fuck your bitch. I take her on a trip. I buy expensive shit. She told my she อยากเป็นกิ๊ก
Time not to slip in the drip. It's beer, get sweat, your bitch. She calling me and shit. Cause she knew that we the shit. กี่ปีกี่ปีกี่ hits ไอเนี่ยมันคือ I drip. เอาบอสกูรู้มึงเห็น cause we hustling the shit.
Yeah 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 เพชรผมวิบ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 เพลงผมฮิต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 พวกผมแม่ง fucking lit Man she loves my drip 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 เพชรผมโคตรวิบวับวิบวับผู้หญิงอยากจะเข้ามาจับเยอะจนผมปวดขมับ Man she loves my drip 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 drip
She said I'm lit. She loves my drip. She wanna kiss. I fuck your bitch. I take her on a trip. I buy expensive shit. She told my she อยากเป็นกิ๊ก
ยังกูอยู่แล้วนะกูนั้นมีอะไรแต่พวกมึงถามนั้นกูบอกว่าไม่อะไรลองมองดิสร้อยทองมันกองดิแหวนเพชรนาฬิกากูไม่ได้ยืมใครยังวนมาเป็นประจำแบบนี้ที่เลยจะมาจับและก็อยากจะสามทีไม่เห็นจะเป็นอะไรเลยกูแค่อยากจะให้เธอมีชีวิตที่สุขสบ อยู่กับพี่เพลงผมวิบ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 เพลงผมฮิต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 พวกผมแม่ง fucking lit Man she loves my drip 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 เพชรผมโคตรวิบวับวิบวับผู้หญิงอยากจะเข้ามาจับเยอะจนผมปวดขมับ Man she loves my drip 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 drip
She said I'm lit. She loves my drip. She wanna kiss. I fuck your bitch. I take her on a trip. I buy expensive shit. She told my chick, she อยากเป็นกิ๊กไอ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 ้จะมันเน็กเยอะเธอน้องเย็ดไปไม่เย็ดเนาะ But but boy don't get no. Bitch wanna say I make wet no yeah yeah กับมึง she บอก she ยังไม่เจ็บ She โดนกูไปหลายที she ยังไม่เข็ด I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  Look at my dress, it's so bright, shining from day to night. น้องจะไปเล่นสเก็ตกับพี่ไหม
เพลงผมวิบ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 เพลงผมฮิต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 พวกผมแม่ง fucking lit Man she loves my drip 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 เพชรผมโคตรวิบวับวิบวับผู้หญิงอยากจะเข้ามาจับเยอะจนผมปวดขมับ Man she loves my drip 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 drip
She said I'm lit. She loves my drip. She wanna kiss. I fuck your bitch. I take her on a trip. I buy expensive shit. She told my chick, she อยากเป็นกิ๊ก
เรื่องเธอนั้นไม่นานไม่เข้าใจทำไมเธอต้องรีบกลับอยู่ตรงนี้ก็มีที่พักเธอยังมีพลังอยู่ในห้องครัวมากับผมได้ครับถ้าคืนนี้คุณจะไม่หลับไม่มีรถให้ผมไปรับเรียกแล้วมาเดี๋ยวผมให้ตังค์ตอนนั้นพวกกูไม่ติดพวกมึงนั้นยังไม่ติดมึงไม่ได้แบงค์ยี่สิบเดี๋ยวกูให้ดูแบงค์พันพูดอะไรมาไม่คิดมึงเดี๋ยวพวกกูไม่ติดเพราะมึงเป็นอย่างนี้เลยไม่อะไรมาเพลงผมวิบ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 เพลงผมฮิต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 พวกผมแม่ง fucking
สำหรับคลิปนี้ก็จบไปกับการออกกำลังกายม่วนๆ cardio ของยายหวีเนาะจ้า ยายหวีก็ขอตัวลาไปก่อนจ้าสิฟ้าวไปหาพี่น้องนั่นแหละเนาะจ้าเนาะสิไปอาบน้ำพักผ่อนแล้วก็ไปเยี่ยมพี่น้องทุกๆคนด้วยจ้า ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ยายหวีด้วยจ้าอย่าลืมด้วยจ้าเป็นกำลังใจให้ยายหวีเนี่ยจ้าสิได้มีกำลังใจเฮ็ดคลิปต่อๆไปจ้า ขอบคุณหลายๆด้วยจ้าขอให้พ่อแม่พี่น้องทุกทุกคนมีความสุขหลายๆสุขภาพร่างกายแข็งแรงด้วยจ้าอย่าลืมนะจ้าออกกำลังกายวันละนิดจิตแจ่มใสจ้าเพื่อสุขภาพทำสม่ำเสมอมีวินัยจ้า ลาไปก่อนด้วยจ้า